เป็นอดีตตำรวจระดับผู้กองต้องสวมบทโหดโหดกระโดดถีบพระเพราะอะไรเพราะว่าพระแอบไปซ้ำเมียตัวเองตามไล่ล่าเลยฮะ
โอ้
วิ่งไล่
คนไหนพระ
ตอนนี้ยังไม่เป็นพระ พบแต่ยังไม่เป็นพระ นั่นมนตรีที่ตามไปในแ
เออ
ครับ
อนแสนสุขสนแอนนี่คือเมียของผู้กองประดิษฐ์ร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์แอนพยายามปีนหนีนะพยายามปีนหนีแต่ไอ้นี่รักกันมากหนีไปก่อนแล้วข้ามกำแพงไปแล้วยังไม่เป็นพระแต่มันกระโดดกำแพง
ตายแล้ว
ครับ
ได้แล้วเนี่ยอาหารมื้อไหนเนี่ยไม่ต้องไปตามเลยนะครับเหตุการณ์นี้ไอ้มันรักจริงๆว่ะเฮ้ย
โอ้มันกลับมาช่วย
มันตามมาช่วยดันก้นไปสุดท้ายแล้วหนีไปได้นี่คือครั้งสำคัญที่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ผู้กองประดิษฐ์ตามติดๆแต่ไม่ได้ตัวมันหนีไปได้แล้วหลังจากหนีไปได้มันไปบวชเป็นพระกลัวว่าผู้กองประดิษฐ์เขาเป็นตำรวจนะอดีตตำรวจเนี่ยระดับผู้กองร้อยตำรวจเอกดังนั้นร้อยตำรวจเอกถ้าตามไปแล้วมึงโดนแน่งานนี้ร้อยตำรวจเอกต้องสวมบทโหดโดดถีบพระนะครับเหตุการณ์สำคัญขนาดนี้ถีบขณะที่กำลังเป็นพระเลือดเนี่ยเปื้อนจีวรทันทีดูบรรยากาศก่อน
โอ้โห
นั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะพระเณร
ครับเดี๋ยวทำอะไรอยู่
มันโทรหาเมียผมทุกวันเลย
อ้าว
แต่ผมบล็อกเบอร์ไว้ กูมีโทรศัพท์อยู่
เรื่องของเรื่องมันเป็นยังไง
แฟนก็ไปนะ
เฮ้ยก่อน ที่จะมีเนี่ยมันมีเรื่องยังไงมาก่อนหรือเปล่า
ก่อนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ
สุดโหดโคตรดิบโดดถีบพระ
แล้วพระยังตอบไหวเหรอน่ะ
ต่อไหวฟันจะหักแล้วแต่
ไม่มีอะไร
โอ้เจ็บฮะเลือดท่วมเลยแต่งานนี้ไม่ได้บวชเป็นพระนะบวชเป็นเณรจะบวชเป็นอะไรก็ตามทีร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์เขาจัดไปเต็มๆเลยฮะเพราะว่างานนี้ที่ผ่านมาเนี่ยทางผัวร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์เนี่ยเคยเตือนเมียหลายทีแล้วไม่ฟังลูกของร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์เตือนก็ยังไม่ยอม
เออ
แอนนี่ค่อนข้างแสนสนสุดท้ายไล่ตามหนีมาบวชเป็นเณรพอเป็นเณรเจอปุ๊บประเคนให้เลย
อืม อืม
หนึ่งสำรับจัดไปแน่นๆแน่นๆขนาดไหนเลือดเปื้อนจีวรสุดท้ายและดำเนินการศึกและดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ก่อนจะไปตามกฎหมาย
ค่ะ โอ้
พาไปหาหมอก่อนพาอาตมาหาหมอก่อน
ต้องนอนไปเลยเหรอ
ต้องนอนเลยฮะ
เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวขนาดร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์นี่รุ่นใหญ่นะนี่คือไฟแค้นที่แอบมาซ้ำเมียของเขาดังนั้นดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ก่อนจะไปหาหมอให้เรียบร้อยเสียก่อนครับ
อ๋อ อืม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ